สวัสดีค่ะพบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ตอนนี้พ่อพลก็จะพาสองแม่ลูกไปอาบน้ำมูลนะคะ ใกล้จะค่ำแล้วนะคะวันนี้ไปอาบค่ำหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะเอา จะหันมาเจอโจทย์แล้ว เอ๊ะ จะวิ่งไล่พี่หมาแล้ว <laughs> เต่าอ้วนเอ้ยเดี๋ยววิ่งไม่ทันแม่เด้อ เต่าอ้วนทำอะไร ดูค่ะดูค่ะ เดี๋ยวแม่ไม่รอเด้อเดี๋ยวแม่ไม่รอนะครับ ไปเร็วเต่าอ้วนเร็ว แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วไวไว เดี๋ยวไม่ทันแม่นะครับ รู้สึกสดชื่นมากที่ได้ออกมาข้างนอกนะคะ อ้าวสองแม่ลูกทำอะไรกันน่ะนะ เห็นยังกันเนาะนั่นเนาะ คันตี คันครับแม่คันครับเอาแม่กะคันลูกกะคันบัดนี้ คันครับผม ขอถูก่อน หนูคันแห้ง ดูคุณแม่ยิ่งคันกว่าลูกอีก คุณแม่เอ้ยบ่เหลือตนลูกน้อยในท้องในบ่ถูยังคักแท้ ให้ถูแบบให้หายคันก่อน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ โอ้แต่แม่ดาวรุ่งก็คันมากมายเหลือเกิน เต็มที่เลยเหรอคุณแม่ บ่ห่วงหนูหน่อยในท้องเลย เพราะว่าอยู่ในโรงช้างไม่มีไม้ให้น้องถูนะคะ ให้คุณแม่ถู พอออกมาทุ่งหญ้าทีไรต้องมาถูต้นไม้ทุกทีค่ะ เพราะว่าคันเนาะ ตาอ้วนทำอะไรนะ ตีหางเจ้าของเด้อ หางแตกเด้อ โอ้โห เมามันทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ คันคันคำ คันมากเลยครับ มาถูกับผมได้นะครับ โอ้โห คุณแม่ก็เต็มที่ เออ คันแห้ง คันแห้ง โอ้ คุณแม่จ๋า เบาๆจ้า โอ้ เด็กน้อยจะมาถูต้นนี้
อาจจะไม่โอ้ย
<laughs> หนูจะมาถูต้นนี้ ให้แม่ถูต้นนั้นแล้วกัน อ้าว คุณแม่ก็ถูต้นนั้น หนูว่าก็จะถูต้นนี้นะ คนละต้นไปเลยนะครับ โอ้ ตาอ้วนคันละครับ คันมากมายเลยเหรอครับ ตาอ้วน โอ้ ถูจนออกเลขแล้วเด้อหน้าผากอะ <laughs> เอา ไม่คันแล้วบ่ลูก
ไปซ้าย
สิไปทางใดบัดนี้
ไปไหน
หาเล่มกินหญ้า เอา จะไปอะไรทางนู้นเนาะ ตาอ้วนเอ้ย คุณแม่เต็มที่เลย บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ เอาถูเข้าไป ถูเข้าไป
ถ่ายคลิปพระอาทิตย์ของคลา ตั้งจอเอาลอง ลูกปักอย่างสวยงาม
เอา จะมาถูต้นนี้เหรอทีนี้ ถูต้นนั้นก็บ่สะใจเนาะ ต้องมาถูต้นนี้เนาะ ต้นนั้นไม่สะใจใช่ไหม แล้วถือไม้อะไรด้วยนั่นน่ะ
อ้อย
แล้วถืออ้อยไว้ให้หยังบ่กิน ฮะ
ช่วยซื้อมาตีเล็กน้อย
ไว้ตีลูกชายบ่ ถืออ้อยไว้ตีลูกชายเหรอเนี่ย ไว้ทำโทษลูกชายใช่ไหม แต่ตอนนี้ลูกชายไปไหนเนาะ
กินย่างนู่น
โอ้ตอนนี้ นู่นนะคะ ไปกินหญ้านะคะ ไปเล่มกินหญ้า ไม่สนใจแม่เลย แม่ถูไปผมจะกินหญ้า ตาอ้วน เปลี่ยนต้นนั่นล่ะก็เปลี่ยนต้นนี่เนาะคุณแม่เนาะ คุณแม่มันคันขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย
เอาที่สบายใจจากคุณแม่ คุณแม่คันตรงไหนคุณแม่ก็ถูเลยนะ ส่วนคุณลูกชาย หนูไม่สนใจแม่หรอก ลูกชายก็ไม่สนใจแม่นะคะ ก็จะเดินหากินหญ้าอ่อนๆ ที่ขึ้นมาใหม่ๆเนาะ ไม่สนใจแม่เลยค่ะ
แต่บางคนเอ้ยไปใส่หนูลูก
เพชรมงคลโอ้ดูคุณแม่สิ ดูคุณแม่สิถูเต็มที่เลยคุณแม่ ถูยังไง ให้มันหายคันไหมนะลูก ถูเลยเอาที่สบายใจ ดูตาอ้วนนะคะตาอ้วนไม่สนใจแม่เลยนะคะ ตาอ้วนเอ้ย ตาอ้วนไม่สนใจแม่เลยเหรอ เด็กน้อยแม่ เด็กน้อยไม่สนใจแม่เลยนะคะ หนูไม่ถูหนูจะกินหญ้า จนคุณแม่ก็โอ้โหถูเต็มที่เลย ตาอ้วนเอ้ยตาอ้วน ตาอ้วนไม่สนใจแม่นะคะมากินคนเดียวเลยไม่สนใจแม่หรอกครับ คุณแม่ก็ถูไปผมก็จะกินไปครับ เอาที่สบายใจเลยนะแม่นะ ผมขอกินหญ้าก่อน น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะครับเด็กชายเพชรมงคล จะชอบหญ้าแบบนี้นะคะ หนูเพชรมงคลจะชอบหญ้าเล็กๆแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะครับ โอ้คุณแม่มาแล้วเหรอ หายคันแล้วบ่ <laughs> หายคันแล้ว จะไปถูต้นนู้นอีกไหม คุณแม่ถูยังไม่สะใจนะ ขอมาถูต้นนี้อีกหน่อย เพราะว่าต้นนี้จะถูหลังได้ กำลังถูหลังอยู่ ให้ถูหลังก่อน คุณแม่ขอถูหน่อย ขอถูหน่อย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ